เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟมาตรฐานครับ แล้วก็เป็นเซิร์ฟต้นเกม แล้วก็ข้างหน้าเราดูดิ ตอนนี้ก็มีคนมีกดเบานะ นี่ และมันก็เว้นระยะอยู่นะ แต่ว่ามันก็น่าจะรู้ครับว่าผมมีลูกซองเนี่ย แต่มันก็มีคนเบา วะ และเลือดผมก็เหลือน้อยละ เพราะว่ามันก็เขามาจากไกลๆโอ้ย อะไรวะ ดูดิ ตอนนี้มันจะบวกกันเลยครับ จังหวะนี้บอกเลยว่าสวย นี่ แล้วใครคือผู้รอดชีวิต และเราก็จะไปหลอยคนนั้นเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เหลือคนเดียว แล้วก็ฟึบ แล้วก็ป้างเรียบร้อย เอาดิ นี่ไง แล้วก็เก็บมา มาละ และรอบนี้มันมีปืนปะเนี่ย เหมือนกับจะวิ่งตัวเปล่ามาเลย แล้วเก็บมาครับ นี่ เมื่อกี้ผมจะเข้าไปประชิดตัวยากอยู่นะ แต่ก็มีคนมาพอดีไง มันก็เลยบวกแหละ แล้วก็ก็เลยลอยได้ครับ ไป เดี๋ยวไปฉีดยาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เกือบตายเลย แต่ก็ได้ปืนมาละ ไปครับ เดี๋ยวเราก็ไปกลับบ้านก่อนนะ แต่นี้ก็ยิงมาก็ได้ปืนลูกซองมาหลายกระบอกเลย เดี๋ยวไปเก็บแป๊บ และนี่คือบ้านเรา นี่ จะเรียกว่าบ้านได้ปะเนี่ย ยังเป็นแค่ไม้อยู่เลยครับ วันนี้ผมก็มาสุ่มตี้เช่นเคยครับในเซิร์ฟนี้เนี่ย เข้าเซิร์ฟมาก็ไปพิมพ์หาตี้เลยก็ได้ตี้มา ใครเชิญมาแล้วก็เข้าครับ ไป มา แต่ในก็ข้างหน้าเราเหมือนกับว่า จะมีแก๊งลูกซองนะ ดูดิ เมื่อกี้มันยิงเล่นอยู่อะ นี่ ตอนนี้ผมเอาลูกซองมานะ แล้วก็มีปืนพกกึ่งด้วยครับ แล้วก็จะเคาะเรียกมันมา มา มา ไหนครับ ป้าง โอ้ย โดนอยู่นะ ตัวนี้มาละ และจังหวะนี้คือเราจะกลิ้งเข้าไปหานะ เฟิบ โอ้ย เอาดิ และก็เรียบร้อยครับ โอ้โห จังหวะที่ผมกลิ้งนี่คือมันก็กลิ้งด้วยว่ะ นี่ เอาเรื่อง แสดงว่าพอมีสเต็ปโย โอเค แต่ก็ได้ของมาครับ ของก็โคตรเยอะดูดิ สวย ปะ แล้วเราก็ได้ปืนลูกซองมาอีกละ เดี๋ยวไปทำแคมป์ต่อนะ แล้วก็ไปเก็บของแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปลุยต่อ แล้วแคมป์เราก็เอาตรงนี้เลยครับ มันก็ใกล้ไบโอ แล้วก็ใกล้เขียวบนเนี่ย มันก็น่าจะเล่นง่ายหน่อย นี่ วันนี้ผมสุ่มตี้มานะ แต่ผมว่าผมเล่นคนเดียวเลยวะ ผมไม่ได้ไปวิ่งคู่เลย แล้วก็ผมไปเรื่อยนะครับตอนนี้เนี่ย แต่ก็เล่นไปขอให้รวยพอวันนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวมาทำแคมป์แป๊บ ไปครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ออกหากินต่อ ผมก็เอาลูกซองมา ลูกซองกระบอกเดียวเช่นเคย เพราะว่าถ้าเราตายไปแล้วก็จะไม่เสียดายนะ และตอนนี้ก็มีคนอยู่ในบ้านครับ แล้วก็ย่องไป เฟิบโอเค ข้างหน้าบ้านก็มีจักรยานด้วย เดี๋ยวต้องออกมา เฮ้ย เอาดิ แล้วก็ฟึบ โอ้โหย โอเค แล้วก็เรียบร้อยครับได้มา เดี๋ยวที่ผมหันหลังไปดูนะ มาแล้ว และก็เรียบร้อยครับ โอ้โหย จะทันปะเนี่ย มาละ โอเค คราวนี้มีดครับ มาแล้วก็ยังได้มา แต่ก็ได้กลเบามา อุ้ย อันนี้ของดีเลยอะ เราได้เซตกระดูกเต็มเลยก็ลูกซองแฝดนะ บอกเลยว่าลูกซองแฝดต้นเกมนี่คือของดีจัดนะ จ้า โอเค ปะเราได้ของมาครับ และของก็ใช้ได้นะ นี่ ไปครับ เดี๋ยวไปเข้าแคมป์เราเมื่อกี้ก็เพิ่งทำแคมป์มาเนี่ย แล้วก็ได้ของเอาไปเก็บละ แต่ว่าได้เซตกระดูกมาด้วยนะ กำลังอยากได้อยู่พอดี แล้วก็จะได้ถึกหน่อยครับ มีเซตเต็มเนี่ย เดี๋ยวฉีดยาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ได้ลูกซองมาก็หลายกระบอกเลย ผมจะถึงบ้านปะเนี่ย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะ อยู่ข้างหน้านู้นครับ ขับจักรยานไกลๆ แล้วก็ต้องฉีดยาก่อน ดูดิ ไอ้พวกนี้คือแก๊งเมื่อกี้เลยปะเนี่ย ที่ผมยิงไปสองตัวเนี่ย นี่ โอเค ตอนนี้ก็เลือดเต็มละ มามา เฟิบ และก็เรียบร้อยครับ เอาดิ โอ้ย ของดี แล้วก็ได้กระสุนกลเบามา กำลังอยากได้อยู่พอดีครับ เก็บมา โอเค เดี๋ยวเอาจักรยานมันไปด้วยนะ นี่ ไปแล้วจ้า ได้เวลาซิ่ง แล้วก็เก็บมาด้วยครับ เดี๋ยวมันก็จะตามรอยมาได้ เฟิร์บได้มาละ แล้วก็เดี๋ยวไปเข้าแคมป์เรา เดี๋ยวไปเก็บปืนครับ แล้วก็เดี๋ยวไปล่าต่อนะ อันนี้มีรอยเท้าครับ มีคนอยู่ข้างหน้าเรา มา โอ้ยอะไรไม่ตายด้วยอ่ะ อันนี้ผมไม่มี scope อ่ะ แล้วก็จะยิงยากหน่อยนะ และดูดิ โอ้โห รอดเฉย แต่มันก็น่าจะเจ็บมากอ่ะ ถ้ามี scope ก็น่าจะตายเลยครับ เฮ้ย และมีเสียงคลานอย่างนี้ แถวนี้ชัวร์เฮ้ย นี่ครับ โอ้โห โคตรเนียนอ่ะ และดูชุดมันใส่ดิ มันใส่ชุดพรางนะ แล้วมาหมอบในหญ้าอย่างนี้ หาโคตรยาก โอเค แล้วก็ยิงได้มา และตัวนี้คือมีปืนกลเบาเลยก็กระสุนโคตรเยอะ ดูดิ แล้วของก็เยอะด้วย เดี๋ยวมาดูปืนมันครับว่ามี scope หรือเปล่า ปั๊บโอ้ย มีของแต่งอย่างนี้ โอเค สวย เราได้ปืนที่มี scope บ้างเลยครับ มา เราจะได้ยิงไกลๆบ้างนะ มาเคลียร์กระเป๋าแป๊บหนึ่ง อันนี้คือผมเดินคนเดียวเลย และของก็เต็มง่ายด้วย มาละ แล้วก็ร่วงป้าย ไอ้พวกนี้คือพวกเดิมเลยที่ผมยิงไบโอเมื่อกี้เนี่ย แล้วทำไมมาอยู่แถวนี้ต่อ เมื่อกี้ผมยิงอยู่ไบโอนะ เฮ้ย มีเสียงเท้า มีปืนปะเนี่ย แล้วก็ร่วงครับ น่าจะเป็นตัวเปล่า แต่ก็เดี๋ยวไปเก็บของต่อนะ ของก็ยังเยอะ ดูดิ มาแล้วว่า ตอนนี้ก็ข้างหน้าเราครับ และพวกมันก็ ผม ว่าน่าจะมีปืน
Hi there, don't shoot.
ดีนะ มันยิงผมนี่คือโคตรเจ็บอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นฟาร์มบานแน่
Want to go scavenging together?
และ สองตัวด้วย เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่เป็นงานว่ะ มาดูว่ามันชุบมานี่คือต้องตายนะ แต่มันกดอย่าแบบอย่ายิงเฉยเลย แล้วก็ปล่อยไป มา เดี๋ยวเราก็มาโฟกัสตัวหน้าดีกว่า ตอนนี้ก็สองตัว แล้วก็ร่วงไปแล้วหนึ่ง เอาดิ แล้วก็ร่วงครับมา แต่ตัวนี้ฟาร์มาสชัวร์เพราะว่ายิงเจ็บมาก แล้วก็ของจริงครับผมได้มาละ เอาดิ ไปแล้วครับ ถึงว่าครับมายิงผมจากไกลๆแล้วก็เจ็บนะ ไม่ใช่ฟาร์มาสเลย แล้วก็ได้มาละ อันนี้ใครตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย ว้าเดี๋ยวไปใช้ฟาร์มาสครับนี่ เราได้มาแล้วว่ะ แล้วก็ร่วงป้าย ตอนนี้ผมจะเก็บของอีกนะ แต่ว่า กระเป๋าเราก็เต็มเลยครับ แล้วก็ได้เวลาที่เราจะถอยบ้างละ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวก็จะตายเอา ไปละ โอ้ย อันนี้ชุบมา ชุบมาก็ร่วงไป โอเค เหลืออีกตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวก็นี่จะตามมาไม่ทันละ แล้วก็ไปดีกว่า แล้วก็ได้เวลาซิ่งมา เดี๋ยวไปหาทำแคมป์ต่อครับ ตอนนี้แถวนี้คือไม่มีแคมป์อะเดี๋ยวเราก็ต้องทำนะ เอาแล้วว่า ตอนนี้บอกเลยว่า ผมจะไปไหนยากนะ เพราะว่ามีคนกดอยู่บนบ้านเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวไปลองวิ่งดู ดูดิ โอ้โห แล้วยิงเจ็บด้วยนะ อย่าบอกว่าบ้านนี้ก็คือฟาร์มาสเนี่ย แล้วก็ร่วงครับ ผมว่านี่จะเป็นฟาร์มาสนะ เพราะว่า ยิงระยะไกลเลยก็ผมเจ็บอะ ยิงโดนไม่กี่นัดเองนี่ก็อ่าเลือดก็ลดไปเยอะอยู่นะ ไป ตอนนี้มันก็อยู่บนแคมป์ครับ และมันก็ไม่ออกมา อย่างนี้เราก็ต้องแกล้งถอยอะ เดี๋ยวถ้าผมอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ออกมาแน่นอนอะ มาละ แล้วก็ มีตัวชาร์จครับ เอาลูกซองมา ไป เดี๋ยวเราก็แกล้งถอยแป๊บหนึ่ง ไปแล้วครับ แล้วก็มาแล้วจ้า แล้วก็เป็นไปตามแผนเรา เอาดิ โอ้ย เราตั้งผืนไม่ได้ด้วย และก็ร่วงครับ โอ้โห แล้วยังเจ็บจริงอะ เลือดผมนี่คือ สามสิบ กว่า เดี๋ยวไปดูครับว่าฟาร์มาหรือเปล่า ของจริง มาละ นี่ครับ โอ้โห แล้วฟาร์มาจริงด้วย แล้วก็ไม่ใส่ชุดเกราะด้วยนะ ถึงว่าครับทำไมยิงแรง มันก็ใช้ปืนเพียวๆเลยก็บอกเดียว แต่ก็เราได้มาครับฟาร์มาเนี่ย ฉีดยาแป๊บ แล้วก็พันยาไป ตอนนี้ผมว่าเราก็ได้เวลาที่จะไปละ แถวนี้บอกเลยว่าอันตรายอ่ะ และเราก็มาคนเดียวด้วย มา เดี๋ยวเราก็ไปครับ เดี๋ยวจะไปหาบ้านแถวนี้ด้วยเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเจาะดูนะ เผื่อว่าจะมีที่อยู่อาศัยให้เรา ตอนนี้ก็พอมีระเบิดอยู่อ่ะ เดี๋ยวไปหาบ้านดีๆเลยก็เดี๋ยวลองเจาะดู เดี๋ยวมาเจาะบ้านหลังนี้เลยนะ นี่ แล้วก็เจาะป้าย เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีของปะ แล้วก็อีกประตูหนึ่ง แล้วก็เจาะไป แต่ในบ้านนี้คือผมว่าไม่น่าจะมีของอะ ขนาดโต๊ะคราฟก็ยังเป็นแค่โต๊ะหนึ่งเองอยู่ดิ ในบิวมีปะ ในบิวก็ของทั่วไป ในกล่องก็ อ่า มีเฟืองอยู่นะได้เฟืองมาสิบ ไปครับและของก็ไม่มีอะไรอะไรก็ไปดีกว่านะ กะว่าจะหาบ้านดีๆเลยก็ไปพักสักหน่อยเพราะว่าแต่ก็พอยิงอะไรก็ได้ของมาเนี่ย เดี๋ยวไปต่อนะ แล้วก็พอได้แร่มา เฮ้ย โอ้ย แล้วแถวนี้คือยังมีคนอะ แล้วก็ร่วงครับน่าจะเป็นตัวฟาร์ม มีของไหม แล้วก็ป้าง โอ้ยและสวยอะ แล้วก็ได้แร่มา แต่ในบ้านนี้คือมีคนครับดูดิ และร่วงไป ปะ แต่ตัวนี้คือเรายิงได้แร่มานะ เดี๋ยวมาลองเจาะดูครับตอนนี้เราก็พอมีระเบิดอยู่อะ แล้วก็น่าจะได้ของในศพมา เฟิบโอ้โหและลูกซอง ของดี มา เฮ้ยอย่างนี้สวยครับเอาดิ แล้วผมเข้ามาได้แล้ว มันต้องอย่างนี้ แล้วก็ได้บ้านมาฟรี แล้วก็มีระเบิดถังเหลือพอดีอะที่สองลูก ต่อเลยครับแล้วเราก็ได้บ้านมา จากที่ผมนี่คือจะเจาะเอาของในศพนะแต่ก็ได้บ้านมาเฉยเลย มาดูครับว่าจะมีของอะไรบ้าง ฟับโอเค เดี๋ยวมาถอดโค้ดล็อกก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปซ่อมบ้านครับ และบ้านนี้คือก็เอาเรื่องอยู่นะแล้วก็น่าจะพักได้ละ มันก็ห้องในก็อัพเหล็กหมดแล้วเนี่ย น่าจะปลอดภัยแล้วครับ แต่ว่าในตัวผมนี่คือได้อย่างเยอะ โอ้โห แล้วของในบิวก็เยอะนะ เมื่อกี้ก็หินอย่างเยอะเลย ว้าก็ถือว่าคุ้มครับเพราะว่า เราก็ใช้ไปแค่สิบสองลูกนะระเบิดถังเนี่ย แล้วก็ได้บ้านมา ถือว่าคุ้มครับ มา เดี๋ยวมาลองเคลียร์ของในบ้านนี้ดูนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ย ในกล่องนี้โล่ง ในก็โล่งครับ ในกล่องนี้ก็พอมี component อะไรก็มีแร่นิดนึง โอเค แต่ของส่วนมากก็น่าจะเป็นของในบิวนะ เดี๋ยวพอให้เราต่อยอดได้อยู่ ดูดิ แล้วหินอย่างเยอะอะดูดิ ผมว่าหลายหมื่นนะ เยอะจริง อันนี้คือของที่เราได้มาเมื่อกี้เลยครับ ตอนนี้ก็ อ่า เราได้แร่มาก็เกือบเต็มกล่องเลยนะ ดูดิ มีทั้งกำมะถันแล้วก็แร่เหล็กแล้วก็หินแล้วก็ไม้ มา แต่ผมก็น่าจะมาแค่นี้ครับวันนี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาของที่ผมมาฟาร์มแล้วก็ผมหาเล่นนี่คือเดี๋ยวก็ อ่า จะให้ของคนในตี้นะ วันนี้ผมสุ่มตี้มาเลยก็ไม่ได้แบบไปเดินด้วยกันเลย แล้วก็เอาของให้แล้วกันครับ แล้วก็พอมีของให้อยู่ มา วันนี้ครับ เราก็มาแค่นี้พอ เวลาก็แค่เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปละ